สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Stadium.
GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้
Can you please welcome our visitors,
ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะ
Leicester City,
ครับ
and your Gunners,
เกมนัดที่ 34 ของฤดูกาลครับอาร์เซนอลครับเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมครับ
Arsenal. Here is how the Arsenal line up.
ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ในส่วนการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่ผมแอดมินก็อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 26, Emiliano Martinez. Number 2, Hector Bellerin. Number 20, Shkodran Mustafi.
ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลครับอันดับที่ 7 ครับมี
Number 23,
49 คะแนนนะครับ
David Luiz.
ส่วนเลสเตอร์ผู้มาเยือนครับอันดับ 3 มี 58 คะแนนนะครับ
Number 31, Sead Kolasinac.
ต้องบอกว่า การลุ้นพื้นที่
And number 34, Granit Xhaka.
ไป บอลทั่วยุโรปนี่ยังเข้มข้นนะครับ เลสเตอร์ถ้าหากว่า คู่ก่อนนั้นนะครับเชลซีบุกไปชนะพาเลซได้เนี่ย เลสเตอร์ก็จะอยู่อันดับ 4 ชั่วคราวเลยนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยเลสเตอร์ 58 เชลซี 57 นะครับห่างกันแต้มเดียวครับไหนจะมีทีมที่ไล่มาอย่างแมนยูเต็ดนะครับ 55 คะแนนวูฟ 52 นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับ ตอนนี้พวกเขามี 49 ตามหลังพื้นที่ top 4 อยู่ 8 คะแนนนะครับ สำคัญครับต่อทั้ง2ทีมครับมาดู11ตัวจริงครับ อาร์เซนอลประตูใช้มาร์ติเนสนะครับแผงหลังเอ็กโตเบรินครับ มุสซาฟีดาวิดโลยโคลาซินักแดนกลาง กานิชาก้าเดนิสเซบายอสเทียนี่ดัน เกมรุกครับเป็นทางด้านเลสเนลสันอเลสซอนลากาเซตแล้วก็ปีแอร์เอริกโอบาเมยังนะครับ ส่วนเลสเตอร์ครับประตูเป็นแคสเปอร์ชเมโคครับแผงหลังเจมส์จัสตินครับ จอห์นนี่เอแวนจิคาสนุนชูเบนชินเวลด้านกลางมาร์คอัลเบรตันวิเฟเอนดี้ยูริเทเลมันส์
Thank you for attending the Emirates Enjoy the game.
อายุเชเปเรสจิมมี่วาร์ดี้และเฮนชิอินเนนาโชครับเป็น3ตัวรุก ของเลสเตอร์ในวันนี้นะครับ วาร์ดี้เพิ่งจะ ทำประตูเกิน100ประตูไปแล้วนะครับวาร์ดี้นี่ลง ทำไปแล้ว101ประตูนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ กับเลสเตอร์ วันนี้ก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดในลีกด้วยครับทำไปแล้ว21ประตูนะครับ ครับบอลของเลสเตอร์ครับอินิราโช ปอดบอลโค้งครับติดโคลาซินักแต่มีแถว2อายุเซเปเรส อายุเซเปเรสไม่ผ่านโคลาซินักนะครับโคลาซินัก ให้โอบาเมยองครับ เทนี่ ไม่แม่นแล้วครับติดอายุเซเปเรสเอดิดี้ย้อนมาอาเบรตันอายุเซเปเรสกลับมาที่มาเบรตันอีกครั้งหนึ่ง อายุเซเปเรสเอ็นดีดี อาโยเซ่เปเรสครับ ตรงกลางซนยุนชูโอ้โหแบบ จับยาวแล้วก็เสียบอลให้กับลากาเซตนะครับลากาเซตพาไปเองครับแต่ว่าไม่ผ่านอีเวนส์ แม่เกือบไปครับทางด้านซนยุนชูโอ้โหพอแตะยาวนิดนึงเนี่ยโหเกือบคือโดนโฉบไปแล้วครับจากลากาเซตแต่ว่าลากาเซตเองก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัดฟาวเลยครับเนี่ยโอ้โห เป็นกนิชาก้านะครับเมื่อสักครู่นี้วิตัดฟาวใส่นะครับลูกฟรีคิกของเลสเตอร์ครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ บอกโค้งเสาสองได้โขกโอ้โหอินดินาโชแต่ว่าไปตรงตัวมาร์ติเนส ออกบอลสั้นๆครับมุซาฟี่ให้มา เทียนี่กานิชาก้า ชากาโอ้โหวาร์ดี้เสียบแม่นเหลือเกินครับเป็นบอลของเลสเตอร์นะครับอิเลียโชให้มาชินเวลอิเลียโชจ่ายตรงนี้ไปติดเอสดับเบิลยูรินนะครับ ดาวิดลุยส์ เทียนี่มาที่ชาก้า เซบายอส บอลยาวโอ้โหแล้วชิเวลมงไปเข้าทางเนลสันเนลสันไหลให้กับลากาเซต ลากาเซตแล้วอีแวนส์โอ้โหเสียบที่บอลนะครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ว่าอย่างไรครับโอ้โห แต่ ใบบอลของเลสเตอร์ครับ อาไบรตัน จัสตินครับให้มาที่อายุเซเปเรส อาไบรตัน จัสตินย้อนมาที่อาไบรตันจัสตินอีกครั้งหนึ่งอาไบรตันย้อนมาจัสติน เอดิดี้ครับอาไบรตันย้อนเอดิดี้อาไบรตันเทเลมันย้อนกลับมาครับเอดิดี้อาไบรตันอีกครั้งหนึ่งเอดิดี้ เสื้อสีแดงแน่นเลยนะครับ เทเลมันชิงกับวาดี้ จังหวะตวัดยิงลูกนี้ก็เบาไปแล้วครับลูกยิงของจิมมี่วาร์ดี้ โอ้โหอาร์เซนอลยังขึ้นเกมไม่ได้ครับบอลของเลสเตอร์อีกครั้งหนึ่งเทเลมันส์ เอลินาโช เอลินาโชเปิดแล้วครับแล้วก็ติดดาวิดลุยส์ คอร์สนักย้อนมาดาวิดลุยส์ โยเซ่โอ้โห ไม่ได้นะครับเป็นเกม เดินต่อของอาร์เซนอลครับโอบาเมยังให้มาคอร์สนัก โอบาเมยัง แต่จัสตินเร็วกว่าครับฉกไปได้ครับ ต้องบอกว่าสถิติ อาร์เซนอลเจอเลสเตอร์ในบ้านตัวเองเนี่ย ไม่เคยแพ้เลยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ชนะเลสเตอร์ได้ 3-1 นะครับ แต่เกมแรกที่ King Power Stadium ฤดูกาลนี้เนี่ย เลสเตอร์ชนะอาร์เซนอลได้ 2-0 นะครับ ชาก้า เนลสันครับ ขึ้นไม่ได้ครับ ย้อนกลับไปที่เชลมุซาฟี เทียนี่ย้อนมาเดวิดลุยส์ เปิดตรงนี้ติดเบนชินเวลครับ อินาโชโอ้โหแตะยาวไปหน่อยนะครับ แล้วก็เสียตัวให้กับอาร์เซนอลครับ เซบายอสจิ้มตรงนี้ติดชินเวล บอลเป็นของเลสเตอร์แล้วครับอินาโช มองนะครับ ยังไม่ให้ เปิดติดเบเยรินครับ ในพื้นที่เข้าทำสุดท้ายก็ยัง ไม่ใกล้เคียงนะครับ ยังแทบจะไม่มีจังหวะได้จบสกอร์นะครับ ทำเองครับ ทางด้านเคนเทเนีย เทียนี่ ไหลให้ลากาซัตโอ้โห ชาไมเคิล super save ครับ โอกาสจบครั้งแรกของอาร์เซนอลเกือบได้ครับโอ้จังหวะพามาเองของทางด้านเชลันเทียนี่นะครับ พยายามจะไปเองนะครับโอ้แล้วจ่ายให้กับทางด้านอาร์เซนอลลากาเซตแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับไม่ผ่านชาไมเคิลครับลูกเตะมุมของอาร์เซนอลนะครับ เซบายอสครับ เปิดมาที่โคดดาวิดลุยโอ้โห 1-0 เลยครับโอ้โขกเต็มๆครับดาวิดลุยอาร์เซนอลขึ้นนำครับโอ้โหเปิดได้เป๊ะเหลือเกินครับแล้วก็ดาวิดลุยขึ้นโขกเรียกได้ว่าไม่มีตัวประกบเลยครับของทางเลสเตอร์เนี่ย เอาละครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับ ถือว่าเปิดได้เป๊ะจริงครับดานิเอลเซบายอส แล้วด้วยความที่ดาวิดลุยเนี่ย ร่างสูงใหญ่อยู่แล้วครับขึ้นถึงก่อนครับ โหเต็มเต็มศีรษะเข้าไปเลยครับโอ้โหหมดสิทธิ์ครับแคสเปอร์ชไมเคิล เอาแล้วครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับ ในนาทีที่37นะครับ ขึ้นมา38นะครับ อาร์เซนอลขึ้นนำครับ ก็ยังเป็นอาถรรพ์อยู่หรือเปล่าครับเลสเตอร์ กับการมาเยือน
Goal for the Arsenal, number 23, David Luiz.
ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับ เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ ยังชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่สนามเดิมก็คือไฮบิวลี่นะฮะ บอลของ คิรันเทนี่ เซบายอส มาที่เนลสันแตะแล้วไหลให้กับเทียนี่ เปิดติดซนยุนชูออกหลังครับ โรเตมุมของอาร์เซนอลครับพอได้ประตูแรกนี่ก็พยายามเร่งเอาประตูที่2เลยนะครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับลูกประตูขึ้นนำของอาร์เซนอลจาก ดาวิดลุยส์นะครับ โขกเข้าไปครับโอ้โห เต็มเต็มนะครับเอาละครับ ลูกแรกก็ได้จากลูกเตะมุมนะครับ เซบายอสเปิดเสาแรกครับ เตะโยเซเปเรสบอลอยู่ที่วาร์ดี้ ย้อนมาครับเอเนดี้ให้อินิราโช ชินเวล ซนยุนชูครับตวัดให้เอเนดี้ พยายามจะสวนเร็วครับเลสเตอร์ก็สวนไม่ได้ ชินเวลครับอินิราโชย้อนมาอัลเบรตัน ชินเวล อินิราโช
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
ย้อนกลับมาครับชินเวล อัลเบรตัน อินิราโชเปิดแล้วครับมาร์ติเนสชกออกมาครับแล้วเข้าทางชาก้า เซบายอส ลากาเซตเล่นกับเซบายอสครับทางขวาเติมเนลสันเซบายอส เทียนี่ วางข้ามไปหาโอบาเมยัง โอบาเมยังครับ โอ้โหเพื่อเสียนเป่าเลยครับ จบครึ่งแรกครับอาร์เซนอลครับ นำเลสเตอร์อยู่1-0ครับประตูขึ้นนำจากดาวิดลุยส์นะครับนาทีที่38นะครับ เรียกว่า ลอยขึ้นโขก เต็มๆเลยครับ ก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกเอาครับเดี๋ยวเราพักครึ่งแล้วก็ไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ จังหวะอีแวน ไปเสียบอันนี้เสียบแม่นครับไม่ฟาว โอกาสของลากาเซตนะครับ ยิงด้วยซ้ายครับ ชไมเคิลก็ ทบทิ้งออกไปได้นะครับ และนี่คือประตูขึ้นนำของอาร์เซนอลครับ โลเตมุมจากเซบายอสแล้วก็ เป็นดาวิดลุยส์ที่โขกเข้าไปครับถือว่าได้ แอสซิสต์ไปครับทางด้านเดนิสเซบายอส ประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกเอาครับ เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลในครึ่งแรกนี่เลสเตอร์ดีกว่านิดๆนะครับ แต่ว่าโอกาสจบนี่อาร์เซนอลใกล้เคียงกว่าแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วย มาดูว่าครึ่งหลังนี่ทางด้าน เบรนแดน ร็อดเจอร์เองจะแก้อย่างไรนะครับ ถ้าจบแบบนี้นี่ ชักไม่แน่แล้วครับการการันตี top four ของเลสเตอร์ซึ่งก่อนหน้านั้นที่มีโควิดมาคั่นเนี่ย เลสเตอร์เหมือนจะแบเบอร์เหมือนกันนะครับว่า ไปเล่นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสสูงครับมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่แน่แล้วนะครับ แต่ดูกันต่อครับดูว่าเลสเตอร์จะทวงประตูตีเสมอได้หรือไม่นะครับ เอเนดี้ให้มาเทเลมันส์ สายชินเวล เอเนดี้ ชินเวล เทเลมันส์ เอนาโชไหลโอ้โหเทเลมันส์ติดเบเยรินนะครับมาที่เซบายอส มุสซาฟีเบเยรินครับย้อนมามุสซาฟี ตักไปหา เนลสันย้อนมาที่เบเยรินอีกครั้งนึง พอนำอยู่ก็อาจจะไม่เร่งมากครับอาร์เซนอลแต่ก็ต้องการลูกที่2แล้วครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับตอนนี้ ลูกทุ่มของเลสเตอร์ชินเวลให้โซยุนชูครับกลับไปที่ชินเวล ทารามันชินเวลครับ เอดี้ให้อินินาโช อัลไบรตัน ทางขวาครับจัสติน ครับย้อนมาอัลไบรตันอโยเซเปเรสวาดี้ ยิงลูกนี้โอ้โหมาร์ติเนสปัดทิ้งออกไปได้ครับก็ได้โชว์เซฟ จะครั้งแรกครับของมาร์ติเนสเนี่ย ถือว่ายิงดีครับวาดี้ บอลสายนิดนึงด้วยแต่ว่าก็บินปัดได้ครับมาร์ติเนส โดเตมุมของเลสเตอร์นะครับ เนลสันโดนเปลี่ยนออกครับส่งทางด้านเดี๋ยวเปเป้ลงไปเปลี่ยนทางของโซยุนชูแต่ว่า ก็ไม่หนักหน่วงพอครับเข้ามือมาร์ติเนส แล้วออกบอลยาวครับมาร์ติเนสแล้วก็เซตมงย้อนมาเซบายอส ตักนี้ติดอิเดียโช เลสเตอร์ได้ครองบอลลุยต่อครับเอทีดี แล้วเสียบอลต้องระวังครับเลสเตอร์เนี่ย ถ้าเสียบอลกลางทางเนี่ย ผู้เล่นของอาร์เซนอลตัวที่มีความเร็วเนี่ยก็เพียบเลยนะครับ เทเลมันส์ วาร์ดี้แตะมาครับติดเซบายอส ไปบอลของอาร์เซนอลแล้วครับโคลาซินหนัก วางบอลยาวโอ้โหแม่นด้วยโอบาเมยัง แต่โยกหนีจัสตินได้โอบาเมยังไปเองครับโอบาเมยังแล้วเปิดตักเสาแรก แล้วเอาน่าจะ ล้ำหน้าก่อนละครับลากาเซต โดนเปลี่ยนออกครับทางด้านอินเดนาโชแล้วส่งแฮร์รี่บาร์นส์ครับลงไป ถือว่ามีส่วนร่วมค่อนข้างน้อยครับอินเดนาโชในเกมนี้ ดูต่อครับเทียนี่วางมา เปเป้หมงตั้งมาติดซนยุนชูเคลียร์ทิ้งครับ ลูกทุ่มของอาร์เซนอล อีกคนครับมาร์คอัลเบรตันแทน เป็นเจมี่ดิสันครับแทนมาร์คอัลเบรตัน เบเยริน แต่เปิดติดเฮฟวี่บาร์นส์แล้วเทเลมันส์เคลียร์ทิ้งครับ บอลออกข้างครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล เบรินทุ่มมาครับจาก้า เบเยริน ติดชินเวลครับ ได้ทุ่มอีกครั้งครับอาร์เซนอล เบรินทุ่มมาครับเปเป้ ไปแล้วโอ้โหไปสะดุดเองครับ <laughs> ไม่ฟาวนะครับ กลายเป็นบอลของเลสเตอร์เทเลมันใช่ไหมบานเทเลมันทางซ้ายชินเวล เอวิบานส์ เอดิดี้ วางบอลยาวติดโคลาซินักครับ แล้วมาที่โอบาเมยังโอ้โหดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ย เลสเตอร์เยอะกว่าแต่โอกาสยังน้อยกว่าอาร์เซนอลนะครับแล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วด้วย ลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลนะครับ โอบาเมยังครับ เปิดบอลพุ่งมาไมวิบานมงทิ้งออกหลังครับลูกเตะมุมของอาร์เซนอล ประตูขึ้นนำของอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้จากลูกเตะมุมแล้วครับ ก็ลุ้นเอาประตูที่2ครับ เป็นกานิชาก้าครับจะเป็นคนเปิด ชาก้าเสาแรกโค้งคู่หูลากาเซต แต่ว่าเบาครับเข้าซองใช่ไหมโค เอแวนส์ครับบานให้เทเลมัน มาแล้วครับชินเวล เรียกว่าแพ็คแน่นเร็วครับอาร์เซนอล ชินเวลจ่ายไปติดเปเป้ครับ เบเยรินครับ ชาก้า ไหลให้เปเป้ เรียกว่าเปเป้ย้อนมาครับเบเยรินจะไปเองครับย้อนมาที่กานิชาก้า ชาก้า ไม่ให้ครับให้เทียนี่ ชาก้าอีกครั้งทางขวาเบเยริน ไหลมา เปเป้โอ้โหไปติดทางนั้นซนยุนชูครับ ซนยุนชูเปิดมาเทเลมันส์ ต้องหาจังหวะเจาะให้ได้แล้วครับเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ย ยังมีโอกาสที่ว่าตามหลังประตูเดียวแต่ถ้าโดนลูกที่2เนี่ยแทบจะจบนะครับ บานโอ้ไปเสียบอลครับโอ้โห กลายเป็นบอลของอาร์เซนอลเลยครับบอลอยู่ที่เบเยริน เปเป้ย้อนมาครับมุสซาฟี่ ชาก้า คิรันเทียนี่ เปเป้ไหลเข้ามาครับ ลากาเซต ลากาเซตโดนกับเทเลมันแล้วเปิดได้แล้วมาที่คิรันเทียนี่แตะมาชาก้าไหลที่เปเป้ย้อนมาที่กชาก้าติดอีเวนต์แล้วอีกทีหนึ่งก็ติดอีเวนต์ครับดักได้ ใช่ไหม โอ้ถ้าเป็น 2-0 นี่โอ้โหแทบจะจบนะครับ เลสเตอร์ยังมีโอกาสอยู่นะครับเอฟวีบานส์ เรือทางซ้ายครับเบนชินเวล โอกาสจบน้อยครับแต่ว่า
Emirates Stadium, please give a round of applause
คือด้วยประสิทธิภาพ ของเกมรับของทั้งคู่ด้วยนะครับ
for today's man of the match,
วันนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็บวกกับ
number 23, David Luiz.
การจ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายก็จ่ายกันพลาดด้วยนะครับ เปเป้โอ้ชินเวลฟาวครับ โอ้แล้วเหลืองแรกของเกมนี้ครับ เป็นเบนชินเวลครับ และเป็นลูกเตะมุมของขออภัยลูกฟรีคิกของอาร์เซนอล กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับลงไปแทนทางด้านดานิเซบายอสนะครับ วันนี้มี1แอสซิสต์นะครับทางด้านเซบายอส โอ้มายังครับเปิดโอ้โหเปิดแรงเหลือเกินครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
แล้วออกข้างครับ ลูกทุ่มของเลสเตอร์แล้วครับ เจเมดิสัน เมดิสันไปนะครับเมดิสัน ไหลให้วาร์ดี้ อายุเซเปเรสหลุนประตูตีเสมออายุเซเปเรสย้อนกลับมาครับ จัสตินอายุเซเปเรสให้เมดิสัน ต้องเร่งนะครับเทเลมันให้จัสติน อายุเซเปเรสยังเปิดไม่ได้จัสตินโอ้โหไปเสียบอลแล้ว จบเกมเลยครับโอ้โห อาร์เซนอลครับเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้1-0ครับประตูชัย จาก ลูกโขกของดาวิดลุยส์นะครับนาทีที่38นะครับทำให้อาร์เซนอลเกมนี้เก็บ3แต้มได้นะครับ ก็มาลุ้นนะครับของจริงในคืนนี้ครับเวลา 2:15 นะครับ ทางช่องก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับคู่นี้ครับเข้าไลฟ์สดเวลา 2 นาฬิกาครับมาดู11ตัวจริง ที่ลงของทั้ง2ทีมครับแล้วก็มาลุ้นเกมใน90นาทีไปพร้อมๆกันนะครับเอาละครับ ส่วน เกมคู่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดการใดก็กราบขออภัยทุกท่านนะครับคืนนี้เจอกันนะครับไลฟ์สด 2:15 นะครับเกม Kick Off แล้วก็ 2:00 คือเริ่มไลฟ์สดนะครับครับ ลาทุกท่านไปนะครับแล้ว เจอกันใหม่ ช่วงไลฟ์สดในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ